โย โย แรปแล้วนะ ใครบอกเราไม่แรปอะมาฟังเพลงนี้ โอเคปะสัตว์คนที่บอกกูไปแรปกูฟังไซเฟอร์กูยัง แล้วไอ้ตัวไหนที่บอกว่าเพลงกูกัง ช่างแม่งมันดิ กูทำเพลงดังซะยิ่งกว่าอาจารย์ยังปะปะเพียวแรปกึกรอบนี้ไม่มีร้องสัตว์ เกลียดแรปเปอร์ที่ขี้แอค พวกมึงโดนกูเช็คไปตามระเบียบมึงเป็นใครและกูต้องเกลียดหรอ ถามหน่อยทำไมมึงต้องเหยียดเพลงถ้าวงการไม่รักกันแล้วใครจะรักกันเวนรันเวนมึงเป็นใครไอ้นายน้องเหยียดแม่มึงอยากได้ตีน if you want เด็กแรปจะเอาสุดตีนไปช้อนเพียวแรปอีออนเดอะไบไม่เราเสียวยันแม่มันเกี่ยวจะร้องตามก๊อกนาวกึกข้าวน็อกดาวมิชยูว้าวพวกพูดเรื่องคิดไปเยอะแยะกันบ้างขอลองแล้วครับที่พูดมาทั้งหมดจะให้นอนกันเท่านั้น จบเพลงก็แฟร์แฟร์วินวินออนไลน์ทำเพลงชิวๆใต้ดินเห็นไหมแล้วกูไม่ได้แชมป์นะชิงกูไม่ใช่ชกจบเดี๋ยวมึงได้โดนตีในปีนเกลียวเห็นไหมเดี๋ยวมึงได้โดนสองมันจะขยับบ้างเดี๋ยวมึงโดนกูสับศอกกูแรปคนเดียวนินเพียวเป็นฟิตอย่างเพียวมองแรปน้องอ้วกแตกกันเลยทีเดียวเชียวร้านแรปของจริงก็ไม่พับไม่สปิดไอ้สัตว์มึงก็ดูดิวิธีคิดใช่ไหมโฟกับกูมึงมึงต่างคนคนละทิศใช่ไหมสัตว์มึงก็ดูดิใครมาเป็นทั้งชีวิตโย่เอ